อ้าววันนี้เราอยู่ของเล่นครับเพื่อนๆเราจะมาเปิดกล่องเจ้า รถคันนี้นะครับเออไม่ใช่สิ เครื่องบินครับ ออกมาเลยครับดูนะครับว่าการเล่นของ เจ้าเครื่องบินคันนี้จะเป็นอย่างไร ใส่เข้าไปครับ ถึงพื้นกลางปีกออกเปิดสวิตช์ตรงไหนเอ่ยตรงนี้ ว้าว เฮลิคอปเตอร์ ของทหาร มีเสียงทิ้งระเบิดนะครับ อืม โอเคครับ ครับต่อไปตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ Brachiosaurus มีเจ้าตัวใหญ่ด้วยนะครับ นี่พ่อลูกนะครับพ่อเป็นพ่อลูกกัน ตัวนี้ก็มี ตัวนี้เป็นตัว น้องชาย อย่างเฟี้ยวครับ ต่อไปนี่เป็นเจ้าเป็ดนะครับเป็ด เป็ดมีลูกโอเค แล้วเจอกันใหม่บายบาย